วันนี้เราจะพาทุกคนมาเดินเล่น และทำความรู้จักกับสวนสาธารณะหน้ามอมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า สวนหน้ามอ ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของชาวมหาสารคาม และนักศึกษา เพราะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศร่มรื่น อากาศสดชื่น และวิวสวยๆ
สถานที่ต่อมาคือสำนักคอมพิวเตอร์ เป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พัฒนาและดูแลระบบเครือข่ายบริการอินเทอร์เน็ต สนับสนุนการเรียนการสอน และการวิจัยงานบริการด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ
ตึกถัดมาก็จะเป็นสำนักวิทยาบริการ เป็นศูนย์รวมกลางการเรียนรู้ และแหล่งองค์ความรู้ที่รวมทั้งห้องสมุด หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ และสื่อการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ เปิดให้บริการเพื่อสนับสนุน การเรียนรู้ตลอดชีวิตของนิสิตและบุคลากร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจร และเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ชั้นบนของสำนักวิทยาบริการก็คือห้องสมุด มีไว้เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลสารสนเทศ และสนับสนุนการเรียนการสอน และการพัฒนาทักษะของนิสิตและบุคลากร
สถานที่ต่อมาคือ เอ็ม เอส ยู Space เป็นแหล่งข้อมูลการเรียนรู้ที่ทันสมัย และเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมการศึกษา มีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพตลอดจนบุคลากรของมหาวิทยาลัยสำหรับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานร่วมกันได้อย่างอิสระ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยนั่นเองครับ